ไปตรวจสอบพบจุดเผานั่งยางและชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์เพิ่มอีกหลายจุดนะคะ ขณะที่มีผู้ที่เข้าแจ้งความขอตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นศพญาติที่หายตัวไปหรือไม่ค่ะ ครอบครัวและญาติของบุคคลที่สูญหายได้ร่วมสังเกตการระหว่างเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและตำรวจนำเครื่องตรวจวัตถุโลหะ ตรวจสอบบริเวณจุดเผานั่งยางที่พบชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติเขือน้ำบริเวณโคกเท่าคำพา บ้านคำบอนเวียงชัยอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เพื่อหาหลักฐานวัตถุพยานเพิ่มค่ะ จากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ก็พบจุดที่เผาเพิ่มเป็น 23 จุด จากเดิมพบเพียง 16 จุด ก่อนจะเก็บหลักฐานส่งไปตรวจที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ ก่อนหน้านี้ได้นำชิ้นส่วนโครงกระดูก 7 จุดไปตรวจสอบแล้ว คาดว่าจะทราบผลภายใน 2 สัปดาห์ ญาติของนายคำปุ่นถิ่นแก้ว ซึ่งหายไปตั้งแต่ปี 2554 บอกว่าทราบข่าวจากเจ้าหน้าที่ ว่าพบชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์จำนวนมากที่บริเวณป่าใกล้หมู่บ้าน ก็เชื่อว่าอาจจะมีศพของอาตัวเองรวมอยู่ด้วย เบื้องต้นได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ รวมถึงเก็บตัวอย่าง DNA เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับชิ้นส่วนโครงกระดูกที่พบค่ะ
เมื่อก่อนก็พยายามตามอยู่แต่ว่าไม่รู้จะไปตามที่ไหนเราจับจุดไม่ถูกว่าเราจะไปตามที่ไหนก็แค่ได้แค่แจ้งความไว้แค่นั้น แจ้งความหาย
แล้วที่มาวันนี้ก็คือ
ก็หวังว่าน่าจะมี กระดูกเหลือบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ตรวจสอบได้ว่าเป็นของแกเพราะว่าจะเอาไปทำบุญด้วย
คือเราค่อนข้างมั่นใจว่าแกอาจจะเสียชีวิตแล้วอย่างงี้เหรอครับ
ก็ค่อนข้างมั่นใจ 80%
ขณะที่พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีระบุว่าขณะนี้มีญาติของบุคคลที่สูญหายเข้าแจ้งความจำนงขอตรวจ DNA แล้ว 3 คน จังหวัดอุดรธานี 2 คนและจังหวัดขอนแก่น 1 คน หลังจากนี้ก็จะรวบรวมหลักฐานที่พบรวมถึงเบาะแสจากครอบครัวผู้สูญหายรายงานต่อพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ลงพื้นที่ติดตามคดีในวันพรุ่งนี้ค่ะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้